สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์นะคะกลับมาพบกับพลอยในช่อง ploy สิบเก้า Tarot วันนี้พลอยมาอ่านดวงความรักของคนที่มีปัญหา มีประเด็น มีความสัมพันธ์ที่ toxic อ่ะแบบอารมณ์ไม่ดีใส่กันอยู่ตอนนี้นะคะสำหรับคนที่มีความรักดีอยู่แล้วให้ข้ามคลิปนี้ไปเลยค่ะ ไม่เหมาะกับคุณ มันเหมาะสำหรับคนที่กำลังฟุ้ง <laughs> กำลังมีปัญหาเลยนะ ฉะนั้นเดี๋ยวมันเป็นความเอ่อมันจะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นพลังงานที่ไม่ดีกับความรักความสัมพันธ์ของคุณ เดี๋ยวไปหวาดระแวงกัน เดี๋ยวไปทะเลาะกัน เฮ้ยไม่ไว้ใจกันไม่ดีนะ ก็ข้ามไปเลยค่ะ เรื่องราวพวกนี้เป็นเอ่อเรื่องราวของชาวราศีพฤษภผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนาพลอยแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ไทยนะคะใครสะดวกดูแบบตะวันตกหรือดูแบบไหนแบ่งแบบไหนก็เอาที่สะดวกเลยนะคะเป็นเรื่องราวของคนที่มีประเด็นอย่างบอกนะคะแล้วก็เรื่องราวพวกนี้เป็นแค่เรื่องราวโดยรวมค่ะอาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะพลังงานหน้าไพ่สามารถสลับกันได้ตลอด ตลอดเวลา แล้วก็ อย่าเอาเรื่องราวพวกนี้ไปตัดสินใดๆทั้งสิ้นจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวดวงส่วนตัวแอดไลน์มาเลยค่ะสามสิบนาทีสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทสี่สิบห้านาทีห้าร้อยบาทนะสี่สิบห้านาทีก็จะถามได้ละเอียดนะกว้างเลยนะคะ ใครที่อยากเรียนไพ่กับพลอยเรียนไพ่อ่านไพ่ยิปซีอ่านไพ่ ออราเคิลก็แอดไลน์มาได้เหมือนเดิมค่ะฝากเป็นกำลังใจสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ฝากเป็นกำลังใจกด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปให้พลอยด้วยนะคะคุณจะได้ไม่พลาดคลิปนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจเลยค่ะนะคะโอเคค่ะบางคอมเมนต์นะเป็นพลังงานบวกมากๆนะมีกำลังใจในการทำงานจริงๆนะขอบคุณมากๆเลยนะคะโอเคค่ะมาดูเรื่องราวของชาวพฤษภอดีตที่ผ่านมาเรื่องราวของพวกคุณเป็นไงไพ่ Justice ขึ้นมาชาวราศีตุลได้นะคะไพ่ของควีนไม้ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ พวกคุณอาจจะเคยพูดถึงเรื่องของการแต่งงานกันการจะอยู่ด้วยกันแบบชัดเจนนะหรือถึงขั้นแต่งงานกันแล้วเพราะว่าไพ่ของความชัดเจนเกิดขึ้นนะคะ Justice บวกนี้อาจจะเคยตกลงอาจจะเคยมั่นหมายหรืออาจจะวางโปรแกรมไว้เลยว่าฉันนะจะแต่งงานกับคุณแล้วเราก็จะแต่งงานกันนะแต่มันมีไพ่ของบุคคลอื่นที่อาจจะแทรกเข้ามาเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ก็ได้หรือเป็นเรื่องของคนที่ทำงานองค์กรมีคนที่เข้ามาแล้วทำให้ความสัมพันธ์ของพวกคุณนะมีคนอื่นเข้ามาเนี่ยเข้ามาแทรกนะคะเพราะว่าอะไรการแต่งงานการวางแผนไว้เนี่ยมันเหมือนวันนี้มันกลับลดน้อยถอยหลังลงมันเหมือนไม่มีไม่มีความอบอุ่นอยู่ตรงนี้อีกแล้วนะเคยพูดกันไว้ชัดเจนพลังงานของ Justice นะคนที่หวังก็ยังหวังอยู่นะคนที่หวังนะก็ยังหวังอยู่แต่คนที่มันทำให้น้อยลงแล้วมันก็น้อยนะภาวะของความสัมพันธ์มันเลยเกิดความนิ่งใส่กัน นะไพ่ที่ดีก็มีนะมีมันมีเหมือนความหวังอะนะยังมีความหวังอยู่แต่ว่าดูแล้วมันลดน้อยถอยหลังลงไปมากนะภาวะของการนิ่งใส่กันมันถึงเกิดขึ้นนะคะคาดหวังหรือบางคู่เพิ่งแต่งงานกันด้วยนะแต่งงานกันด้วยแต่ทำไมมันเร็วจังมันมีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาแทรกนะคนนี้อาจจะมีอิทธิพลในเรื่องของคำว่างานทำงานร่วมกันนะคะเป็นประมาณนี้เลยนะในที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยเป็นเจ้านายเป็นคนอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะชาวพฤษภเนาะอันนี้เรื่องราวของชาวพฤษภที่ผ่านมา มาดูค่ะแล้วนะมาดูว่าชาวพฤษภไพ่ห้าใบค่ะ ชาวพฤษภไพ่ห้าใบขอเรื่องราวของชาวพฤษภห้าใบแล้วก็คู่กรณีห้าใบนะคะเปิดไพ่มาแล้ว The Hangman ค่ะไพ่เจ็ดเหรียญไพ่ Strength ชาวราศีสิงห์ได้ไพ่ The Hermit ชาวราศีกันได้นะความสัมพันธ์นิ่งจริงๆมีอีโก้ใส่กันแล้วนะชาวราศีเมษโอ้ไพ่ Major ขึ้นมาสี่ใบเลยนะห้าใบมี Major มาสี่ใบ Major คืออะไร Major คือพลังงานที่ค่อนข้างแรงค่อนข้างหนักค่อนข้างที่จะชัดเจนนะชัดเจนความหมาย ความหมายที่แบบเนี้ยบเลยประมาณนี้มาดูคู่กรณีค่ะไพ่หนึ่งถ้วยนะฮะมีคนแทรกเข้ามานะมีคนแทรกเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะอ๋อ Wheel of Fortune นะ Wheel of Fortune นะแล้วก็ไพ่เก้าดาบนะไพ่เก้าดาบอัศวินถือไม้เท้าแล้วก็ Queen ถือดาบนะมาอีกแล้วนะ Queen ถือไม้เท้าขออภัยค่ะ Queen ถือไม้เท้านะมีพลังงานของธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนด้วยนะคะมาดูกันค่ะว่าเอ่อชาวพฤษภนะคะปัญหาของคุณคุณ พลอยว่าปัญหาของคุณคุณเริ่มรู้นะคุณรู้แล้วว่ามันแก้ยากนะคาดหวังไว้มันผิดหวังนะคุณอาจจะผูกมัดกันด้วยการมั่นหรือการตกลงมันกลายเป็นว่าคำสัญญาคำตกลงเนี้ยมันยึดติดคุณไปแล้วนะคำว่าครอบครัวหรืออะไรมันยึดติดคุณไปแล้วคุณรู้ปัญหาเลยตอนเนี้ยนะปัญหาของคุณว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะแต่คุณก็ยังเลือกที่จะเงียบนะประเมินสถานการณ์อยู่อาจจะรู้อะไรมานะความสัมพันธ์ช่วงนี้นะไปอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษานะไพ่สเตนนะหรือเป็นคนที่ต่างกันด้วยอายุต่างกันด้วยแดนไกลนะต่างกันด้วยอารมณ์หรือศาสนาก็ได้นะคุณรู้สถานการณ์อยู่แล้วคาดหวังจะแต่งงานกันแต่บางคนเป็นคู่ที่แบบเหมือนคนละศาสนาค่ะคนละศาสนาก็พยายามปรับพยายามแต่มันก็ยังไงมันก็เป็นไปได้ยากรู้อยู่แล้วนะคะฉะนั้นคุณก็เลือกที่จะมองสถานการณ์อยู่นะอืมไพ่ของแฮงแมนอะรู้ทุกอย่างนะแต่ว่าความสัมพันธ์ในช่วงเนี้ยความคิดคือการรอคาดหวังแต่จิตใต้สำนึกมันบอกว่ามันเป็นไปได้ยากนะถึงแม้จะปรับแค่ไหนนะความสัมพันธ์ก็ไปไปกลับกลับเหมือนจะดีก็ไม่ดีจิตใต้สำนึกบอกว่ามันมันก็เป็นอะไรที่คาดหวังไปได้ยากเหมือนกันนะไพ่ The Hermit ในอดีตที่ผ่านมาเนาะนะมีต่างคนอาจจะเงียบใส่กันความสัมพันธ์ดูนิ่งเงียบก็ได้ The Hangman กับ The Hermit ในอดีตที่ผ่านมาบอกว่าความสัมพันธ์ดูนิ่งเฉยนะคุณเองอาจจะเลือกที่จะแบบ มีพื้นที่ส่วนตัวนะมีพื้นที่ส่วนตัวแล้วก็ขอใช้ความคิดหน่อยนะขอใช้ความคิดหาทางออกแต่ว่าออกได้ไหมออกไม่ได้เพราะว่า The Hangman ปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะมีไฟสองทางมีตะเกียงตะเกียงก็เหมือนความรู้ The แสงที่อยู่ตรงนี้ก็เหมือนความรู้อะรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแต่มันแก้ไขไม่ได้นะแล้วไพ่ The Emperor นะคุณก็เริ่มวางเฉยมากขึ้นมีอีโก้มากขึ้นคุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติจริงๆก็ได้ต่างชาติต่างภาษาหรือคนที่มีอายุเยอะแล้วก็หัวค่อนข้างโบราณเอาแต่แบบ เอาแต่ความคิดตัวเองก็ได้นะฉะนั้นมันอาจจะเป็นคุณก็ได้แล้วหรือว่าเกี่ยวข้องกับพวกข้าราชการทหารตำรวจยศใหญ่ๆนักการเมืองยศใหญ่ๆก็ได้นะฉะนั้นไพ่ The Emperor อะเหมือนทุกอย่างมันรู้อยู่แล้วแต่มันมัน มันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ค่อยได้นะเออเราบางทีเราก็คาดหวังไปซะไกลเลยนะคาดหวังไปซะไกลเลยบางคู่บางคนอาจจะเป็นครอบครัวกันแล้วด้วยนะเอออาจจะถึงขั้นแต่งงานแต่ว่าพอมาอยู่กันจริงๆความสัมพันธ์มัน มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวังอะค่ะนะทีนี้มาดูเขาคนนั้นค่ะเขาคนนั้นของชาวราศีพฤษภพลังงานหน้าไพ่สามารถสลับกันได้นะคะเรื่องราวพวกนี้เป็นแค่เรื่องราวโดยรวมอย่าเอาไปตัดสินใดๆทั้งสิ้นนะคะอ่าไพ่ของเขามีพลังงานของคนใหม่ๆเข้ามาหรือเขาอะไปได้รับพลังงานอะไรใหม่ๆพลังงานนี้คืออะไรถ้วยความรักความรู้สึกตอนนี้โอ้โหกระชุ่มกระชวยเลยฟูเลยนะความรักที่มันมันเหมือนอิสระอะไรที่มาบางสิ่งบางอย่างแล้วในความคิดบอกว่าไพ่ใบนี้มันเป็นวงจรที่ไม่มีไม่มีใครสามารถฝืนมันได้ Wheel of Fortune แต่พอมันอยู่ในความคิดพลอยรู้สึกว่าเขาบอกว่าสิ่งเนี้ยมันมาเข้ามาโดยที่เขาแบบ รู้สึกดีอะไพ่บอกว่า Wheel of Fortune นะมันเป็นชะตาเหมือนอะไรที่ได้เจอกันด้วยด้วยโชคชะตาสิ่งนี้มันมันพัดเข้ามาแต่ว่าจิตใต้สำนึกจริงๆลึกๆบอกว่ากังวลนะกังวลนะนะเพราะว่าเอ่อเขารู้แล้วแหละอ่ะอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะรู้แล้วหรือเขารู้ว่ามันจะต้องเกิดปัญหาแน่คู่กรณีรู้สึกว่าเครียดนะเครียดมีภาวะของความสุขก็มีนะมองว่าอีกคนหนึ่งก็มาเป็นความสุขอีกฝั่งหนึ่งก็ทำให้มันรู้สึกว่ามันมีความเครียดความวิตกกังวลนะอาจจะมีเรื่องของคำพูดหรือการกระทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นแล้วมาส่งผลอันนี้ไพ่อดีตใช่ไหมจิตใต้สำนึกถึงคุณจะทำแบบว่าไม่ไม่ไม่ทุกข์ร้อนเท่าไหร่แต่ว่าไพ่ของคู่กรณีที่ได้รับข่าวมาเนี่ยเรื่องร้อนเนี่ยคำพูดหรืออะไรที่รุนแรงเนี่ยทะยานเข้ามาเลยมันส่งผลกระทบต่อคุณแต่ผู้หญิงคนนี้นะมาอีกแล้วเนาะควีนถือไม้มีผลกับเขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานคนที่เกี่ยวข้องกับเขาในเรื่องของงานเรื่องของผู้หญิงคนนี้ดูเซ็กซี่ดูแบบทำงานเก่งอะไรเงี้ยมันเป็นอารมณ์ที่ที่เขาคู่กรณีของคุณนะชาวพฤษภเข้าไปเกี่ยวข้องนะเอออารมณ์แบบนั้นเลยแต่ตัวคุณนะอืมรู้สึกแบบ พลอยพลอยเห็นไพ่ชุดสีแดงอะทั้งโกรธทั้งไม่รู้จะทำยังไงนะเลือกที่จะนั่งแล้วก็มีอารมณ์แบบนั้นนะอารมณ์แบบความทิฐิอะนะเลือกที่จะเงียบใส่กันนะไพ่สองใบนี้เหมือนไพ่ดุทั้งคู่นะแต่ใบนี้ยังบอกว่าดุก็จริงสิงโตดุก็จริงแต่ว่าผู้หญิงคนนี้เขาพยายามปรับเหมือนคุณอะพยายามปรับแล้วแหละแต่ว่าคุณรู้ทุกอย่างเลยนะว่าคุณแก้ไขเรื่องนี้ได้ยากมากๆนะคะความสัมพันธ์รู้เหตุผลรู้ทุกอย่างนะบางคู่บางกรณีเคยแบบโอ้โหถึงขั้นเราจะแต่งงานกันแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาดูค่ะว่า ไพ่ของชาวราศีพฤษภรู้สึกนึกคิดยังไงกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นหรือรู้สึกนึกคิดยังไงกับคู่กรณีของชาวราศีพฤษภคะ ชาวราศีพฤษภรู้สึกนึกคิดยังไงกับคู่กรณีหรือรู้สึกนึกคิดยังไงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นขอไพ่เล่าเรื่องแล้วกันเนาะโอเคค่ะขอไพ่สามใบอัศวินถือถ้วยนะฮะแล้วก็ The Empress นะพลอยอยากให้ชาวพลอยมองว่าชาวราศีพฤษภอยากได้คนเก่าๆกลับมาอยากได้เนี่ยเรื่องของการที่เป็นเอ่อเราเป็นผู้หญิงที่มีความสำคัญกับเขานะมีเรื่องของความสำคัญอยากให้เขากลับมานะมารักเราอาจจะอายุต่างกันด้วยนะคุณอาจจะเป็นคนที่เพียบพร้อมมีเงินมีทุกอย่างนะทำไมวันนี้คุณถึงต้องมาเจอกับเรื่องปัญหาแบบนี้นะความสัมพันธ์ของคุณคุณก็รู้สึกแหละว่าอยากได้แต่สุดท้ายแล้วคุณก็รู้มันไปกันแบบเนี้ยไปกันแบบเหนื่อยๆนะโอ้ตอนที่คุณพูดว่าจะแต่งงานกับฉันพอฉันจะแต่งงานฉันคาดหวังจริงๆฉันก็ดูแบบฟูเลยฉันมีความสุขแต่ณเวลานี้คุณนะ เขารู้สึกว่าชาวชาวพฤษภเนี่ยรู้สึกว่า ดูฉันต้องไปกับความสัมพันธ์แบบนี้เหรอฉันต้องล่องเรือไปแบบเหนื่อยๆแบบนี้เหรอมันมันโอเคแล้วไหมกับความรู้สึกที่ฉันมีให้คุณนะคะเออนะบอกเนี่ยคนหนึ่งได้ออกหน้าออกตานะคนหนึ่งได้ออกหน้าออกตา นะมีเรื่องของคำว่างานจริงอาจจะเป็นผู้หญิงที่ทำงานผู้ชายที่ทำงานที่เข้ามาใหม่เนาะคนหนึ่งได้ออกหน้าออกตาสุดท้ายอีกคนหนึ่งก็ต้องเอามาแอบไว้ข้างหลังนะมันเป็นอะไรที่ชาวราศีพฤษภนะคะรู้สึกแบบนี้นะคะมาดูค่ะเรื่องราวพวกนี้ใครถูกกระทำใครเป็นคนกระทำก็ดูเอาเนาะส่วนมากคนที่ถูกกระทำนั่นแหละจะมาดูคลิปนะคะคนที่กระทำคนอื่นจะไม่ค่อยมาดูหรอกค่ะนะคะ น้อยคนที่จะมาดูนะคะมันต้องเกิดปัญหาแล้วอะถึงจะมาดูนะอะไรประมาณนี้นะมาดูค่ะแล้วคู่กรณีของชาวราศีพฤษภอ๋อนะคิดยังไงรู้สึกยังไงกับชาวราศีพฤษภหรือรู้สึกหรือคิดยังไงกับเรื่องราวนี้ขอเป็นไพ่เล่าเรื่องเนาะไพ่อยากบอกอะไรนะดูเลยค่ะไพ่ของการตกลงหันมาพูดมาคุยกันนะมามาพูดมาคุยกันเนี่ยพลอยว่าชาวราศีคู่กรณีนะชาวราศีคู่กรณีอาจจะไปหลงชอบผู้หญิงที่มีฐานะ ผู้หญิงที่เป็นม่ายเป็นโสดอายุเยอะกว่าก็ได้นะอายุเยอะกว่าก็ได้มีความมั่นคงนะมีความมั่นคงนะเรื่องของการพูดคุยนะอาจจะเนี่ยพอพูดตกลงถึงขั้นแต่งงานนะ คำว่าแต่งงานคำว่าการตกลงเนี่ยก็ยังอยู่ในในความคิดของเขาอะนะความรู้สึกนึกคิดของเขา แต่ไพ่ของคิงดาบอะคิงดาบคือคนที่ ถึงรู้ว่าผิดก็ไม่ยอมรับผิดนะถึงรู้ว่าผิดก็ไม่ยอมรับผิดมีผู้หญิงคนหนึ่งที่ ที่เข้ามาในความสัมพันธ์นี้พลอยขอขยายคิงดาบหน่อยเขาเป็นยังไงอีกคะ อ๋อเครียดนะคิงคิงดาบเมื่อกี้ไพ่เขาก็ได้ไพ่ใบนี้เนาะนะไพ่ใบนี้ของของจิตใต้สำนึกเขานะคนหนึ่งก็ตกลงว่าจะแต่งงาน หรือว่าแต่งงานกันแล้วแต่อีกคนนึงก็เข้ามาก็โอ้ดีจังเลยนะมีเพียบพร้อมเลยมีความน่าดึงดูดมีอารมณ์แบบนั้นเป็นแม่ม่ายแม่ม่ายลูกติดก็ได้นะแม่ม่ายลูกติดก็ได้หรือคนที่ค่อนข้างให้ความสำคัญกับการเงินมีฐานะการเงินนั่นเองนะแล้วนะเขาอะไม่ยอมรับผิดหรอกนะแต่ว่าจิตลึกๆแล้วอ่ะเขาเครียดนะเลือกไม่ถูกนะเลือกไม่ถูกไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าไม่คิดจะเลือกนะไม่คิดจะเลือกอยากมีไว้แบบนี้นะคะมาดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะพลอยไปเร็วๆเนาะใครฟังไม่ทันถอยหลังนะ <laughs> ถอยหลังกลับไปฟังนะเออเป็นคนที่ถ้าพูดถ้าพูดช้าๆรู้สึกมันไม่ได้อารมณ์นะมันไม่ได้อารมณ์แล้วพลอยก็เป็นคนที่พูดเร็วอยู่แล้วบางทีก็พูดผิดบ้างอะไรบ้างทำคลิปไม่ได้ตัดต่อนะคะก็ไปธรรมชาติเลยยังไงก็ผิดพลาดขออภัยนะคะเมตตาและรักกันด้วยนะอะไรประมาณนี้ขออ้อนก่อนนะขออ้อนก่อนนะ อืม อย่าเบื่อกันนะคะอย่าเบื่อกันเนาะตั้งใจทำคลิปให้นะคะตั้งใจทำคลิปให้โอเคค่ะมาดูต่อนะคะแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณชาวราศีพฤษภสามเอ่อสิบหกถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะคะว่าจะเป็นยังไง อืมคุณจะถูกทำอะไรลับหลังเหมือนเดิมนะคำว่าครอบครัวก็มานะมันอาจจะเป็นคำหลอกก็ได้นะคำว่าครอบครัวก็มานะคำว่าซ่อนไว้ข้างหลังก็มาสิบไม้เท้าสิบ สิบถ้วยสิบไม้เท้าก็คือครอบครัวเติมเต็มแต่ก็ไปกันแบบเหนื่อยๆนะเติมเต็มนะอาจจะได้แต่งงานจริงๆก็ได้นะแต่ว่าเขาไม่ให้ความชัดเจนกับใครสักคนนะเขาไม่ให้ใครความชัดเจนกับใครสักคนนะไพ่มันบอกว่าค่อนข้างย้อนแย้งกันนะไพ่ใบนี้การถูกทำอะไรลับหลังนะก็ไม่ได้ความชัดเจนปกปิดบางสิ่งบางอย่างแต่ก็ทำดีกับเราพยายามทำดีกับเราเพื่อให้เรารู้สึกว่าอ่าเขาไม่ได้หายไปไหนนะแต่เราเองอะรู้อยู่แก่ใจนะรู้รู้อยู่แก่ใจมันเป็นช่วงเวลาที่จะบอกว่าเรารู้อยู่แก่ใจจะให้เราปล่อยวางหรอไม่มีทางนะคะคุณจะมีเกณฑ์ต้องตัดสินใจลังเลว่าคุณจะเอายังไงกับสถานการณ์นี้นะความรู้สึกแบบลังเลนะเออไพ่ของหกไม้มาค่อนข้างย้อนแย้งอาจจะมีคนเก่าๆของใครกลับเข้ามาหรือนะเดี๋ยวดูก่อนนะอืม เหมือนคุณจะได้รับรู้ข่าวสารของคนเก่าๆด้วยนะอาจจะอ่ะเขารู้นะคุณบางทีคุณคุณคุณเคยมีใครที่ที่รู้จักมาก่อนนะอาจจะมีคนเก่าของใครกลับเข้ามาถามว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะมีเรื่องของใครบางคนกลับเข้ามาใครบางคนของคนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะความสัมพันธ์ของพวกคุณถูกปิดถูกซ่อน พยายามทำให้เหมือนว่าเราเป็นครอบครัวเรารักกันเหมือนเดิมแต่ว่าคุณน่ะรู้อยู่แก่ใจว่าเขานะ ปิดบังซ่อนเร้นเลือกไม่ได้นะฉะนั้นไพ่ของครึ่งเดือนหลังเนี้ยนะ เหมือนคุณต้องพยายาม เขาเรียกว่าอะไรพยายามใส่หน้ากาก พยายามแสดงออกว่าคุณคุณทั้งๆที่รู้อะแต่แกล้งไม่รู้นะคุณต้องอาจจะเป็นอารมณ์แบบนั้นนะคือเออค่อยๆทำเหมือนเออเขาเรียกว่าหน้าชื่นอกตมนะแกล้งแกล้งแกล้งไม่รับรู้แกล้งไม่ทุกข์อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความรู้สึกแบบนั้นเลยอะค่ะ อารมณ์แบบว่าอารมณ์แบบว่าต้องแกล้งนะแสดงออกเหมือน เหมือนมีความสุขอะค่ะบางทีเนาะเพราะอะไรเห็นไหมคะการซ่อนเร้นนะครอบครัวที่มีความสุขบางทีมันเป็นครอบครัวกันแล้วอะอาจจะไม่อยากให้พ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องรับรู้ก็ได้คุณเลยกลายเป็นคนที่ต้องแบกรับปัญหาอยู่คนเดียวนะคะแบกรับปัญหาอยู่คนเดียวอาจจะพี่น้องญาติพี่น้องพ่อแม่บอกว่าเอออดทนเอานะเออเออมันเพิ่งแต่งงานกันรอปรับตัวหากันอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะฉะนั้นคุณเองอะพูดกับใครไม่ได้รู้สึกอะไรมากไม่ได้นะอืมแสดงออกมากไม่ได้นะอืม โอเคค่ะมาดูต่อมาดูต่อว่าถ้าเขาบอกชาวราศีพฤษภได้หนึ่งประโยค ดูเอาเนาะว่าใครเป็นผู้ถูกกระทำคุณก็สลับกันเอาเองนะคะถ้าชาวราศีนะถ้าถ้าชาวราศีคู่กรณี บอกกับชาวราศีพฤษภได้หนึ่งประโยคนะอยากบอกอะไรอันนี้เป็นไพ่ออราเคิลนะคะเป็นไพ่ออราเคิลชุดนี้มีเก้าสิบใบถ้าใครอยากเรียนกับพลอยก็มาได้นะคะมาได้เนาะไพ่อันนี้อ่านแล้วสนุกดีนะพลอยชอบนะคะโอเคค่ะไม่ค่อยใช้ไพ่สำรับอื่นส่วนมากก็จะใช้อยู่สองสำรับนี้นะใช้อยู่สอง สองแบบนี้นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวก็จะลองหาแบบอื่นมาอ่านให้ให้ฟังด้วยเนาะเผื่อมันมีอะไรที่สนุกตื่นเต้นกว่านี้นะคะแล้วมาดูกันค่ะขอไพ่ให้กับคนที่ชาวราศีพฤษภกำลังนึกถึงอยู่เนี่ยเขานะถ้าเขาบอกชาวราศีพฤษภคู่กรณีของชาวราศีพฤษภอยากบอกชาวราศีพฤษภจะบอกว่าอะไร ไพ่พระขึ้นมาแล้วนะคะ อืมเนี่ยขอขยายหน่อยค่ะ บางสิ่งบางอย่างนะพลอยว่าเขาเองเขารู้นะเขาบอกว่าเขารู้เขาก็พยายาม เขารู้แหละว่าผิดชอบชั่วดีเป็นยังไงแต่เขาก็แบบเหมือน เขาก็รู้อะบอกบอกประมาณว่า จะบอกว่ายังไง เออกงจักรที่มันอยู่ข้างล่างเนี่ยที่เขาทำนิ่งเฉยอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าเขาไม่เจ็บหรือเขารู้นะว่าคุณน่ะที่คุณนิ่งเฉยอย่างเงี้ยคุณเจ็บนะคุณเจ็บคุณทรมานนะคุณเจ็บคุณทรมานคุณเลือกที่จะทำเฉยๆแบบเนี้ยแต่เขารู้เลยนะพลอยจะบอกว่าเขารู้เลยนะว่าคุณเหมือน เหมือนเหมือนเหมือนดับ ดับเทียนที่เขาถืออยู่อะหรือเขาอะรู้ว่า จะพูดว่าอย่างไงอะอ่ะเดี๋ยวขอขอรวบรวมสตินิดนึง <laughs> จะบอกว่าไงสิ่งที่คุณเจ็บอยู่อะไม่ใช่เขาไม่รู้นะนะเขารู้ว่าคุณเจ็บมากอาจจะทะเลาะกันรุนแรงถึงขั้นพูดว่าเลิกกันไปแล้วนะเนี่ยพูดคำว่าเลิกลบดับดับเทียนเนี่ยมันมีคนหนึ่งที่ถือฉะนั้นมองว่าถ้าคู่กรณีชาวราศีพฤษภอาจจะเป็นคนดับก็ได้ถ้าถ้าชาวราศีพฤษภเป็นคนถือแต่ถ้าชาวราศีพฤษภอาจจะพูดว่าเราเลิกกันเถอะดับพูบเลยหรือมองอีกอย่างนึงว่าชาวราศีพฤษภพยายามที่จะไปแต่ว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ถูกทำให้เทียนนี้มันดับที่เราจะไปด้วยกันเนี่ยฉะนั้นเขาเข้าใจพลอยบอกจะบอกว่าเขาเข้าใจนะเขาเข้าใจนะว่า สิ่งที่ชาวราศีพฤษภอะสื่อออกมาพูดออกมาพร่ำพรรณนาออกมาเนี่ยว่ามันด้วยความทุกข์ของคุณเขาเข้าใจแต่นะจะให้เขาหยุดอะพลอยบอกเลยว่าให้เขาหยุดอะนะ มีความรักนะแต่ ความรักอาจจะมีให้นะแต่มันความรักมันมาพร้อมกับเงินไงคนหนึ่งอาจจะมีเรื่องของเอ่อเรื่องของอะไรที่ตอบแทนได้ได้มากกว่ากว่าความรักนะมันบางทีมันก็เป็นเรื่องของพวกอ่าสิบแปดบวกอ่ามีมีน้องคนหนึ่งมาดูเขาจะพูดว่าสิบแปดบวกอ่าตอนแรกก็งงอ๋อสิบแปดบวกเป็นเรื่องของเรื่องเพศสัมพันธ์อะไรอย่างนี้แล้วกันเนาะเนี่ยนะมันก็อาจจะมีความกิเลสบางสิ่งบางอย่างแต่ว่าไม่ได้รักเนาะเขาก็อาจจะแก้ตัวประมาณแก้ตัวว่าไม่ได้รักน้อยลงนะไม่ได้แบบไม่ได้เปลี่ยนไปอะไรมากนะเออนะก็ยังยังคงมองเห็นนะหัวความรู้สึกหัวใจของคุณอยู่นะนี่มันก็อาจจะเป็นคำหวานนะคำหวานนั่นแหละที่คุณทนอยู่กับเขาคำว่าหลอกลวงของเขาอะนะการหลอกลวงของเขานะโอ้แม่หมอก็ปากเนาะปากปากปากไม่ดีปากไม่ดีนะปากไม่ดีพูดไปตามไพ่แล้วกันนะคะอย่าไปซีเรียสนะพลอยก็ไม่อยากให้เครียดเนาะดูเป็นเรื่องราวโดยรวมนะคะอย่าไปซีเรียสไม่ตรงก็ปล่อยผ่านไปนะคะโอเคมาดูต่อมาดูต่อนะมาดูต่อว่าถ้าชาวราศีพฤษภบอกถึงความรู้สึกที่เจ็บปวดอยู่ตอนนี้ชาวราศีพฤษภอยากบอกว่าอะไรคะ อืมเห็นไหมเหมือนคุณที่คุณกำลัง คุณกำลังไม่หลุดอะทั้งทั้งที่ ทั้งทั้งที่เมื่อกี้ เทียนดับไปแล้วนะมาละนะเทียนติดมาละคุณบอกว่านะ คุณค่อนข้างอาจจะคบกันมานานรักกันมานานถึงแม้ความรักของเรานะมันดูงอนแง่นคอนแคนตอนนี้นะงอนแง่นคอนแคนตอนนี้แต่ จะบอกว่าอะไรเขาชาวราศีพฤษภยังรักยังอยากมีคุณในชีวิตยังอยากให้คุณน่ะคู่กรณีอ่ะเป็นเทียนครึ่งเล่มที่มีนะเออนะอยากให้ทำดีนะเพราะว่าอะไรเนี่ย ชาวราศีพฤษภไปจากคุณไม่ได้ขอขอพลังงานที่ดีๆหน่อยนะพลังงานที่ดีๆหน่อยนะเพราะว่าถึงแม้ตรงนี้มันจะเป็นพื้นทรายมันไม่ได้มั่นคงหรอกแต่ก็ชาวราศีพฤษภคุณยึดติดไงเออนึกถึงแต่สิ่งดีๆนึกถึงที่เคยแล้วคำพูดของเขาอะบางครั้งคุณเหมือนเกลือกำลังจะจมแล้วแต่เขามาพูดให้ความหวังอะให้ความหวังคุณก็รู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาอีกแล้วนะว่าเออเหมือนเหมือนพลอยมองว่าคุณเองคุณก็รู้นะว่าคุณอยู่กับคำพูดของเขาแล้วมันทำให้คุณกระตุ้นมีความหวังขึ้นเนี่ยนั่นแหละนะฉะนั้นพออยากมองไพ่ไปไพ่ไปเนี่ยนะ ถ้าน้ำตาถ้าวันหนึ่ง ชีวิตของเรานะเหลืออยู่แค่ครึ่งเนี้ยถ้าคุณอยู่กับความที่มันไม่ได้เป็นความสุขอะค่ะ คุณก็ใช้เวลาลดลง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 ตรงเนี้ยบางทีคุณอาจจะต้องเจออะไรที่ดีนะแต่คุณปล่อยให้เวลามันผ่านไปนะพูดแค่นี้แหละนะคุณปล่อยเวลาให้มันผ่านไป คุณจะย้อนกลับไปว่าคุณจะเสียดายเวลาของคุณนะถ้าคุณปล่อยให้เทียนมันกินแล้วจนน้ำตามันไหลจนหมดนี้แล้วนะฉะนั้นนะการยึดติดของคุณนะทรายไม่ได้แข็งแรงนะการพูดคำพูดที่หลอกไปวันๆคุณรู้ได้นะไม่ต้องให้ไพ่บอกก็ได้คุณรู้ได้ฉะนั้นใครจะเปลี่ยนล่ะนอกจากตัวคุณนะพลอยจะบอกเลยนะคะบอกแค่นี้บอกแค่นี้ไม่ยุ่งเยอะไม่ยุ่งเยอะ <laughs> โอเคมาดูไพ่แนะนำดีกว่าอันนั้นอันนั้นเมื่อกี้ไม่ได้แนะนำนะอันนั้นแค่แบบ แค่แบบว่าเห็นแล้วอะเห็นแล้วเทียนบางทีถูกดับก็จุดขึ้นมาใหม่ด้วยด้วยการหลอกลวงด้วยความหวังความคาดหวังนะทั้งทั้งทั้งที่เทียนมีน้ำตาตลอดเวลาเนาะอืมน้ำตาตลอดเวลามาดูกันค่ะแน่ช่างจินตนาการเหลือเกินนะแม่หมอ <laughs> โอเคค่ะสรุปนะขอไพ่สรุปไพ่แนะนำเห็นไหม ไม่ว่าคุณจะเป็นยังไงนะมันจะลดน้อยถอยหลังโอ้ไพ่แบบ เนาะไพ่แบบ ไม่สวยเลยนะห้าถ้วยห้าเหรียญเจ็ดคุณจะถูกทำลับหลังตลอดไม่ว่ายังไงผ่านจากคนนี้ไปก็เจอคนนึงนะความรักของเขาที่มีให้คุณความอบอุ่นที่เคยให้การสัญญาความผูกพันที่มีให้มันลดน้อยถอยหลังลงเรื่อยๆเขากลายเป็นคนพิการแล้วค่ะเพราะว่าไม่เต็มนะคะไม่ไม่เต็มในลักษณะที่ เคยพูดอะไรไว้กับเราเขาทำได้น้อยลงด้อยลงทุกวันนะความอบอุ่น ความที่เราเคยรักเขามันน้อยลงแล้วนะไพ่ห้าถ้วยนะเจ็ดถ้วยกับเจ็ดดาบกับห้าถ้วยคล้ายๆกันคุณรู้ตลอดเวลาความเศร้านี้คุณเลือกที่จะคลองมันไว้แบกมันไว้อย่างนี้ผ้าสีดำเนี่ยแกะออกเถอะค่ะแล้วก็ปล่อยมันไปเป็นเรื่องของอดีตถ้าเขาไม่ดีพอเขาไม่ดีพอหันกลับมารักตัวเองค่ะนะ เดินออกมาจากที่เหน็บหนาวนี้ให้ไวเลยค่ะแล้วไปหาที่ผิงไฟนะไปหาที่ผิงไฟนะแล้วก็ทิ้งผ้านี้โยนเข้าไฟไปเลยนะไอ้เทียนครึ่งเล่มเนี่ยถ้ามันไม่ดีนะโยนมันเลยค่ะโยนมันเข้าไปในนั้นเลยแล้วคุณรีบเดินออกมาจากความเหน็บหนาวนี้เผื่อคุณจะได้พลังงานใหม่ที่ เทียนของคุณมันจะได้ไม่ไหลลงไปจนหมดหมดเวลาที่คุณจะโอ้ฉันเพิ่งฉันทำไมฉันเพิ่งหลุดตอนนี้ตอนที่ฉันแก่ค้ำไม้เท้าแล้วอะไรอย่างนี้นะคะโอเคค่ะจบไปแล้วนะ สำหรับชาวราศีพฤษภนะใครชอบก็ฝากเป็นกำลังใจกด subscribe กดไลค์ให้พลอยด้วยนะคะโอเคค่ะลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ